ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ Illustrator นะครับ เดี๋ยวผมโชว์เทคนิคง่ายๆนะครับ เหมือนเป็นทิปนะครับ ในการสร้าง การทำวัตถุซ้ำๆนะครับ คราวนี้ผมจะสร้างวงกลมนะครับทำ pattern หรือทำอะไรพวกนี้นะครับ ผมมาสร้างวงกลมสีอะไรก็ได้หนึ่งสีหนึ่งอันแล้วกันนะครับ จริงๆอาจจะเป็นลายอะไรต่างๆก็ได้นะครับ คราวนี้ทำการ Copy นะครับ ไปไว้ที่หนึ่งกดผมกด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลาก แล้วกด shift ด้วยมันก็จะทำให้ ตรงไว้นะครับ คราวนี้กด Ctrl D dog นะครับ มันก็จะ ทำการ repeat คำสั่งสุดท้ายนะครับ Ctrl D ปึ๊บมันก็จะซ้ำนะครับปึ๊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 บก็จะซ้ำไปเรื่อยเห็นไหมครับ อ่า นี่คือคำสั่ง ในการ repeat นะครับ เอาไว้ส่วนมากจริงๆ ผมก็จะใช้เทคนิคนี้ในการทำพวก pattern แบบนี้นะครับ จริงๆจะใช้กับ อะไรก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็ผมก็จะก๊อป แนวตั้งไว้นะครับ Ctrl D นะครับก็เป๊ะ นะครับ อย่างง่ายได้ คราวนี้จริงๆ อันนี้เราใช้กับ Copy กับ ทำเป็น pattern นะครับ คราวนี้ผมมีสี่เหลี่ยมแนวตั้งนี้บ้างก็ได้ นะครับ แล้วก็ใช้ เอ่อ rotate tool แล้วกันนะครับ บอกจุดที่ต้องการหมุน ผมให้มันอยู่ตรงแกนด้านล่างแล้วกันให้มันหมุนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงล่างแล้ว กด alternate ค้างไว้ คราวนี้ลากบ้างนะครับ องศาตรงนี้นิดนึงนะครับ กด Ctrl D dog นะครับ มันก็ repeat ซ้ำที่เรา copy ไว้ล่าสุดแบบนี้ครับ จริงๆ เทคนิคแบบนี้ก็เอาไปทำพวกเฟืองพวกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะถนัด แต่ตรงนี้ต้องพอดีกันนะครับ ต้องกะองศาให้พอดี แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นเฟืองหรือเป็นอะไรกันก็ว่าไป แต่อันนี้ยังทำไม่เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็นี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ การทำ repeat คำสั่งสุดท้ายที่เราเลือกใช้ แต่ส่วนมากผมจะใช้กับการ copy โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ